อุ้ยนางเฝ้าหยังบัดนี้
เบิ่งเจ้าบ่าว เฮ็ดไข่โพนไข่ขาว
บู๊ย
สามดอก
เพิ่งแน่ครับผม โอ้ย
งามแฮง
แล้วปัดไปปิ้งตำปนของแท้
ปิ้งใส่กันเลยเนาะหอมปานหยังซั่นน่ะจ้ะ
แม่นพุ่นน่ะ โอ้ย
พี่
พี่
จูมๆพี่บัด
โอ้ยจูมนี่มาโพดแท้พุ่นน่ะ
โอ้ยงามแฮง ตึกปุกเลย
ไข่พ่น งามแฮงครับ
โอ้ยสะอาดแท้
โอ้ย
นี่
หอมแห้งก็ไข่เขียวเด้อครับ
นี่จ้ะ
ไข่พ่นครับ เอาลงเก็บเลยบัด นั่งเฝ้าหยังบัด
นี่มาเบิ่งแหน่บ่าว งามคักแต่เฮ็ดสองดอกนี่
ปาด
สองดอกป่นอิ่มเลย
ปูย เบิ่งแน่ครับผมโอ้ย
อืม คุณน่ะขาเพิ่น
ใหญ่แห้ง เห็ดไข่เขียวครับ
คุณ โอ้ย
โอ้ ยคุณนี่ คักมาแน่แท้บัดนี้ โอ้ยจุ่มใหญ่แท้นะ
อืม โอ้
โอ้ยขา
ยขา
ยาวครับเด้ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับเช้ามื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบ่าวลานกับสาวนงคือเก่าครับ
พบกับนี่ก็พอกันเสาร์วันที่สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อจ้ะ
แม่นครับ
วันนี้เราก็พาพี่น้องเขาเลาะป่าเนาะ
ครับ
เราก็ยังอยู่ที่ป่าเฮ็ดไข่อำเภอคำเขื่อนแก้วเนาะจ้ะจังหวัดยโสธรเนาะ
แม่น
เมื่อวานเรามาช่วงยามมื้อแลงเนาะ
ค่ำๆครับ
ก็ ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้ะแต่ว่าสาวน้องเลาะบ่สวง
อืม
<laughs> ก็เลยชวนบ่าวลานพามาเลาะอีกเนาะ
แม่นครับ
ก็ไปลุ้นไปตามเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้เราเข้าป่าช่วงเช้าแหน่เนาะบ่าวเนาะ
ครับมาสิเช้าแหน่ครับมื้อนี้
ตอนนี้หกโมงกว่าๆเนาะจ้ะ
ครับ
ว่าเราสิหมานบ่เนาะจ้ะ สิได้เฮ็ดหยังแหน่เนาะสิพ้อเห็ดปวกดอกเดียวงามๆคือเมื่อวานนี่บ่เนาะจ้ะ
แม่นครับ แม่น
ไปจ้าไปลุ้นไปตามเบิ่งว่ามื้อนี้เราสองคนสิหมานบ่จ้ะ
ครับไปกันครับ
อืมดอกนี้ก็งาม
จุ่มเลยครับ
ไข่จุ่มๆเลยเนาะบ่เนาะ
แม่นครับ
นี่จ้ะกระตาของมันนี่จะน้องเอากระตาใหม่มาเด้อจ้ะ ปุ่นหลักได้เห็ดปวกมาเด้ปุ่น มันมาเต็มตาหลมตาได้หาได้คอนมาบานเด้อว่าว่าเห็ดหยัง
ใส่
เห็ดปวกหยังนี่
เห็ดปวก อันนี้ล่ะ
คืองามแท้
อ๋อเพิ่นดอกเพิ่นสมบูรณ์เนาะเพิ่นจุ่ม
งามแฮง
เห็ดปวกน้ำฝนเห็ดปวกดอกเดียวนี่แหละ
จะจุ่มๆนี่เนาะ
แม่นครับ
โอ้มีสามดอกเนาะ
แม่นครับ
โอ้ดอกนี้คือเป็นตานั่น
ได้อยู่ พี่ อืมจุ่มงาม ลังยังอะโอ้ขา อืม
เฮ็ดหน่อยเนาะแต่แนวอยาก
เอา ขาคือเป็นจัง
บ่าวราญพอนี่ห่างโลดเฮ็ด
ปวกดอกนี้ครับ โอ้งามเลยครับ
อืมดอก งามแฮง ยามมื้อเช้านี่พี่น้องหลายแฮง
นี่ครับ
อุ้ย เอามาเมื่อวานว่าแต่บ่มีพี่น้องเฮามาค่ำเนาะ
มายามแลงพี่น้องเมื่อเบิด
ยามมื้อเช้านี่หลายคักอยู่จ้ะ
มาเสียม
โอ้ขาเพิ่นใหญ่เนาะ
ขาเพิ่นอยู่เลิกเลยเพิ่นสิดินทราย
เก็บดอกเดียวอยู่บ่เซาได้แกงเด้อจ้ะเห็นบ่เมื่อวานเนาะเฮายังได้อออยู่จ้ะ
แม่นครับ งามเลยครับ
เห็ดปวกดินทรายนี่ขาเพิ่นโพดแฮงเลยจ้ะพุ่นน่ะ ขนาดเห็ดปวกน้ำฝนเนาะ
แม่นครับ
งามว่าซั่น
เราบ่หันเพิ่นเอาเห็ดปวกขนาดเลย มาสายนี่สุดเลยมาแต่
เราบ่เคยได้เก็บเนาะช่วง
แม่น
เดือนนี้เนาะเห็ดเห็ดปวก
เป็นเห็ดปวกใหญ่เนาะแม่นบ่
จักเห็ดปวกหยังแหน่เราบ่เคยได้เก็บแต่ว่ามาเห็นแต่รอยเพิ่นเนาะ
ก็เคยได้เก็บตั้งแต่เห็ดปวกขาวดอเนาะเห็ดปวกน้ำแกงครับ
อืม เห็ดใหญ่นี่ล่ะเนาะ
แม่น เอ้ย มาเปิ่งครึ่ง
ดินทั้งไม้ซิ ได้บ่ล่ะบ่าว
ข้างล่างดิปาดมั้ง โอ้ นอนเป็นจอเบิดครับปวกดอกนึงครับ สีแม่
อือทีนี้จังพอกิน
เนี่ยสีจุ่มๆสิ
โอ้งามแฮง
ขายาวแห้งครับ
น่ะ ขนาดเราเก็บไปหม้องละดอกเนาะ ใส่กระตาหอมห่วยๆคือกันเด้อแต่เห็ด
อ๋อ เห็ดปวกน้ำฝนนี่หอมดีครับ
ข้างที่นั่นมันคือคนที่โน่นหลายแท้บ่าว
อือฮึ
มาได้เพียงตัวเดียวเมื่อวาน
เป็นคนเดียว
เป็นแตกๆเลยเลยเพิ่นขุดเต็มต้นไม้เลย
อืม ขอกระจุ้มงามเลยเนาะ แต่ว่าห่างๆครับเห็ด งามๆเลย
อืม สอนถึงไปขาคนนี้ละจ้ะ เห็ดปวกดินทรายนี่เนาะ
นี่ครับ
ขายาวแฮง
นั่งเฝ้ายังมัน
นี่มาเบิ่งไงบ่าว งามค่ะจะเห็ดสองดอกนี่
ป๊าด
สองดอกปนอิ่มเลย
โอ้ย เบิ่งแน่ครับผมโอ้ย
อืม คุณน่ะขาเพิ่น
ใหญ่แห้ง เห็ดไข่เขียวครับ
คุณ โอ้ย
โอ้ ยคุณนี่ คักมาแน่แท้บัดนี้
งามแฮงเนาะ
แม่นครับโอ้ยสองดอกนี่ ปนอิ่มอีหลีครับผม โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยคุณน่ะโอ้ยขา
คุณน่ะ สองดอกปนอิ่มอีหลีจ้ะ พูดแห้ง
พี่ คูเพิ่นครับโอ้ยเบิ่งนี่ งามคักอีหลีเด้อครับ
งามอีหลี น่ะ โอ้ย พูน
ขายาวแปลกกันเลยครับ
โอ้พวกนี้เคยออกหลายเนาะว่าเนาะแต่ว่าเพิ่นกำลังมาจากจ้ะ
แม่นครับ
ปกติเขามาเก็บนี่โอ้ยได้แบบหลายได้เป็นตาก็มีเครื่องตาก็มีเนาะ
แม่นครับ แม่น
เป็นปีจ้ะ
ดินเพิ่นยังซุ่มแห้งครับแต่ฝนเพิ่นงาดไปแบบนี้ บ่เกินสองสามมื้อดอกออกแท้เนาะ
แม่นจ้ะ
พี่
อืม
นี่คืออีกศูนย์หนึ่งครับ
อืมตัวพี่ก็มีเนาะ
หอยเบิดครับป้อมโพนทางผีก็มีครับ
โอ้ขาเพิ่น ตัดออกหลายแหน่เด้อแต่ว่าเพิ่นถือเจาะเนาะ
แม่นครับ
อืมอืม พุ่นน่ะ
โอ้ย
ขาขาดังปอดเลยเนาะ เอาไปเลิกอยู่บ่คะ
เลิกอยู่ ดอกงามปาน นะ
โอ้
เอ้ย
ย
ขาเป็นขืบครับ
โหดแฮง ตัดออกเนาะ
ขาดอกเลย โอ้ยยาวคักดีเด้อครับ
น่าจะ
อืม
อืมไม่แน่จอไว้
ขา ปุ่นเนาะ
เจ้าของมัน เก็บออกบ่หลายเนาะ
แม่นครับ
ตัวนี้ขาบ่ยาวแม่นบ่ เห็ดข้าวดินเนาะ
นี่ครับ
ไหนว่า
อือฮึ
อืม นะ โอ้ย ขนมเปลี่ยน รองเท้าบูทออกแล้วเด้อจ้ะ ปัญหาพี่น้องเนี่ยเห็นปะสิว่า คือใส่เกือบบ่คือกันปะสิว่า คลิปรวมกันบ่ปะสิว่า น้องเก็บนิ้วจ้ะ ก็เลยเปลี่ยนใส่เกือบธรรมดาเนาะ
แม่นครับ
ถอดบูทด้วยรถจ้ะ โอ้ยที่กี่ไหน โอ้ยงามเนาะ
แม่นครับ
พูดน่ะ เห็ดปวกดอกเดียวเห็ดปวกน้ำฝน เห็ดปวกไม่ห่างไม่หมาย
งามครับ
พูดน่ะ มึงขาเพิ่นอุ้ย
บ่ยากปานใด
ไม่น่าจะอ้วนเนาะ
อืม
ปวกน้ำฝนก็งามครับ เห็ดขี้เถ้าเนาะ
แม่นครับ
กินไหนเด้อจ้ะ บางคนก็หูจักบางคนก็บ่หูจักเนาะ
แม่น
นี่เฮาขูดออกจังซี่จ้ะ
เห็ดขี้เถ้านี่ หวานแห้งเด้อครับ
หวานแฮง
หวานอีหลี
เอาก็เห็ดปวกพุ่นเนาะ
แม่นครับ
เฮาขูดออกมันก็สิขาวจังซี่ล่ะจ้ะ เราเอาใส่กระตาเลยเพิ่นก็
เปื้อนหมู่
สิไปเปื้อนหมู่เนาะ นี่
ไปล้างออกขาวคันร่อนคือเห็ดระโงกนี่ครับ
แม่นจ้ะแต่ว่ารสชาตินี่
หวาน
ความหวานนี่โอ้สุดยอดอีหลี นี่เฮาขูดทำความสะอาดเพิ่นเนาะ
แม่นครับ
ก็จะเอาไปล้างอีกเทื่อนึงนะจ๊ะ นี่ บางท่านก็ฮู้จักบางท่านก็บ่ฮู้จักเนาะ
แม่นครับ
เฮ็ดแกงรวมกันเนาะ
แม่นครับ
เห็ดปวก แหน่เห็ดไข่จูมแหน่เห็ดขาวดินเห็ด นั่นก็เฮาเก็บหันที่ขี้เถ้าเนาะ
เห็ดขี้เถ้าครับ
แกงรวมกันจ้ะดอกบานเห็ดไข่เฮาก็ไปปิ้งป่นเนาะ
แม่นครับ อุ้ยนางเฝ้าหยังบัดนี้
มึงจะบ่าว เห็ดไข่โพนไข่ขาว
บู๊ย
สามดอก
เบิ่งแหน่ครับผม โอ้ยนี่แหล้วบัดนี้ไปปิ้งตำป่นของแท้
งามแฮง ปิ้งใส่กันเลยเนาะหอมปานหยังซั่นน่ะจ้ะ
แม่นครับพู้นน่ะ โอ้ย
พี่มึงจูนพี่บัด
พี่ โอ้ยจูมนี่มาโพดแท้พู้นน่ะ
โอ้ยงามแฮง ตึกปุกเลย
ไข่พ่น งามแฮงครับ
โอ้ยสะอาดแท้
โอ้ย
นี่
หอมแฮงกว่าไข่เขียวเด้อครับนี่
นี่จ้ะ
ไข่พ่นครับ เอาลงเก็บเลยบัดนี้ เอาเก็บก่อน
พี่น้องสิได้ยินเสียงไก่ขันเด้อจ้ะเพราะว่า เสียงไห้เสียงหน้าพี่น้องเนาะบ้านเพิ่น
แม่นครับ
อยู่อ้อมป่านี่ล่ะจ้ะ โอ้เสียราคาเพิ่นบ่าวเอ้ย มี
อืม
เสียงไก่เสียง กาฮ้องเด้อจ้ะ
พู้นน่ะซ่อนจูมนี่นะ
โอ้ยจุ่ม พูน งามแฮง
อุ้ยขา
ขา
ยาวครับเลย
ขาแข็ง
จุ่มใหญ่จ้ะนะ
หอมงาม
ไข่ขาวดอกนึงครับ ครับพอพี่พาน้องย่างเมื่อแล้วครับ ไปหารถทางแล้ว ย่างไปเรื่อยๆครับมัน นะ เดี๋ยวจะไปเบิ่งผลงานเฮาอยู่รถครับ เฮ็ดมันนี่ก็ถือว่าห่างหลายครับมันนี่ พี่น้องเขาก็มากันแน่แล้วครับ ครับผู้ใดผู้บ่กันครับ ว่า ผู้ดูย่างก็ พอได้กินอยู่ครับ แต่ว่าก็บ่แนะนำให้พี่น้องมาเด้ครับ เพราะว่าเฮ็ดเพิ่นเป็นช่วงรอยต่อครับเพราะว่า ฝนเพิ่นตกพอแต่หยุดเนาะ ก็รอเบิ่งอีกจัก สองสาม มื้อพุ่นล่ะครับ ถ้าแดดออกมาแบบนี้ เอาลานก็คิดว่าเพิ่นสิออกอยู่ครับ คอยลุ้นคอยติดตามกันไปเบิ่งเรื่อยๆครับ ว่า เพิ่นสิออกบ่ ไปมาลานพาพี่พาน้องย่าง ไปเรื่อยๆครับ รถข้างก็เหลืออีกไกลเติบอยู่ครับถึงสิฮอด ครับเดี๋ยวจะไปเบิ่งผลงานเฮาอยู่รถครับ ย่างไปบอนฮอดรถครับ
อืมถนนก็พออีกเป็นดอกนึง
บ่ งามนะ
งามแฮง
ไข่ขาวครับ อืม เห็ดเฮาครับ
เอาออกมาให้พี่น้องเบิ่ง
มาโซ่พี่น้องมึงเอ้ยเห็ดไข่ขาว
ได้แต่ว่าอึดอยู่แต่ว่าก็ได้พอได้กินอยู่แล้วมาเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่า บ่คันได้แนะนำให้มาแล้วจ้ะ เฮาก็มื้ออื่นก็อาจสิได้เข้าป่าหน่อไม้เนาะคันมันมีหยังเปลี่ยนแปลงเนาะจ้ะ
แม่นครับ
หาเลาะสับหน่อหมอกหน่อไม้ หน่อไม้เฮาสับมามื้อนี้ก็ ส่งพี่น้องมื้อนี้เนาะ
แม่นครับ
อันนี้ไข่เขียวงามแฮง
ไข่เขียว ถ้าเพิ่นออกก็สิจั่งซี้แหล้วออกรอบใหม่ เพราะว่าดินเพิ่นก็ซุ่มบาดนี้ แดดออกมาหน้าดินเพิ่นแห้งจักหน่อยเนาะเห็ดไข่เพิ่นมักเนาะ
แม่น
ถ้าดินสิแห้งแหน่น้อยหนึ่งครับเพิ่นสิออกดี ถ้าเพิ่นซุ่มแห้งหลายเพิ่นก็บ่ค่อยออก
โอ้ยหลายเติบอยู่เด้อจ้ะ
ไข่เขียวครับ ไข่เขียวไข่ขาว
นะไข่เขียวแต่สองดอกนี่ก็
โอ้ยนะ
อิ่มละป่นเนี่ยอิ่มแล้วเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับนะ
พูน
เห็ดปวกปวกขายาว
ยาวแฮง หัวเสีย โอ้ย
ในหลายหลายกว่าเมื่อวานนี้เนาะ
หลายกว่าอยู่แต่ว่าเมื่อวานเราก็ใช้เวลาบ่โดนเนาะ
แม่นครับ
เพราะมันนี่ย่างคักกว่าเมื่อวานนี่จ้ะ
ก็ คิดว่าเพิ่นสิมีเนาะว่าเฮาพอเฮามาตอนแลงบ่
ก็มีอยู่แต่ว่าพี่น้องเพิ่นก็มาหลายเนาะเพราะว่ากลางเว้นนะจ้ะ
แต่ว่าพี่ แม่นครับพี่น้องก็ได้ แหน่อยู่ก็พอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะ
ได้ผู้คนอยู่ แม่นจ้ะ เห็ดปวก ไปแกงใส่กันกับหม้อเมื่อวานเนาะเมื่อวานเฮามาได้เฮ็ดกินนี่จ้ะ
แม่นครับ
พอดีเลยแต่ว่าเห็ดไข่นี่ป่นบ่เบิดดอกจ้ะ
บ่เบิดเห็ดไข่
หลายแฮง
ป่นแต่เห็ดไข่ขาวนี่ก็ใส่ปลาทูตัวหนึ่งก็อิ่มแล้ว พุ่นน่ะเห็ดไข่เขียวเฮาปิ้งเอาเนาะ
ปิ้ง
ปิ้ง ล้างแล้วก็ปิ้งไฟหอมๆตำ โอ้ได้หลายเติบอยู่
ยังบ่ทันเบิดเด้ โอ้เห็ดปวกดอกนี้เฒ่า
เอาไว้อย่างนั้นนี่
อืม
โอ้เห็ดปวกรวมกันกับว่านในแกงหมดเลยนี่
ว่านครับว่านเฮาก็ได้หลายเติบเนาะ
แม่นครับ
เห็ดเฮาก็ บนทะเลก็ห่างเนาะ
ห่างคือกันครับก็เป็นช่วงรอยต่อของเพิ่นแหละครับเพราะว่าฝนมันตกดูหลายเนาะ
บนทะเลหมู่บ้านยังเบิ่งคลิปพี่น้องเพิ่นยังฝนตกอยู่เด้
แม่น
แต่ว่าทางโซนเห็ดไข่นี่เห็ดทางยโสนี่บ่มีฝนเนาะเมื่อวานก็บ่มีมื้อนี้ก็บ่มีจ้ะ
แม่นครับ ให้หยุดไปหลายมื้อแล้วเนาะสองสามมื้อแล้วอย่างม่วน
แม่น จะ ได้เก็บอยู่ดอกเฮาก็ช่วงนี้เฮาก็สิบ่ พาพี่น้องบู้ปานใดเด้อจ้ะในการหาเห็ดเนาะเพราะว่า
แม่นครับ
รถก็พังจ้ะ
รอสร้างเพิ่นซ่อมรถอยู่ครับ
แม่นจ้ะมื้อนี้อาจสิแล้วแล้วเนาะ
แม่นครับ
อากาศเดี๋ยวก็สิขึ้นบ้านใหม่ลูกชายอีกจ้ะโอ้ได้หลายเติบอยู่จ้ะ
สิหา แถวบ้านนี่แหละครับซะก่อน
ซับหน่อไม้หน่อหยังไปเนาะ
หาเข้าป่าหน่อไม้พุ่นล่ะครับบัดนี้
โอ้หาเห็ดเนาะ
อือ
หาหลายเติบอยู่เนาะ
หาหลายเติบอยู่
เห็ดปวกเฮาก็ได้อ๋อหน่อยนึงเนาะลองกับเมื่อวานพอดีแหละจ้ะ
แม่นครับ
ดอกจุ่มๆสิสนองก็สิเอาแกง บ้านนี่สิปิ้งตำป่นเนาะ
แม่นครับ
กินกับต้มหน่อไม้เนาะเข้ากันปานหยังจ้ะ นี่คลิปนี้ก็เป็น คลิป มาอัปเดตป่ายโสเนาะ
แม่นครับ
มาเลาะเบิ่งจ้ะเพราะว่าเมื่อวานเฮาเลาะบ่บ่ส่วงปานใดเนาะมื้อนี้ก็เลยมาเลาะเบิ่งจ้ะ
บ่ส่วงครับ
ก็พอได้อยู่ได้กินแต่ว่าเฮาก็ต้องใช้เวลาแหน่เนาะ
แม่นครับ
ออกบ่หลายจ้ะออกห่างๆห่างแฮงล่ะจ้ะ
ถือว่าห่างแฮงอยู่ครับ
แม่น เราก็พอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะ
แต่ แต่ว่าก็ถ้ามาก็ต้องขยันย่างแหน่ครับ
แม่น
เลาะให้เบิดทุกโซนเด้อครับ
แม่นจ้ะ คลิปนี้ก็ หมานสุดยอดอยู่เนาะช่วงเฮ็ดหวายนี่เนาะจ้ะ
แม่นครับ
ให้เจ้าพอกันคลิปใหม่เด้อจ้ะคลิปนี้วันนี้ว่าไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยจ้า